สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับช่วง
Stage I want to do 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 oh yeah oh yeah ไม่ใช่
อ่า
Stage Iwanttodo นะคะวันนี้
อะไรครับเนี่ย
<laughs> วันนี้เราจะมารีวิวกันเรื่องอะไรคะพี่หมู
ก็นะครับวันนี้ก็จะมีในส่วนของ Iwanttodo เลือก Home Workout วิดีโอยังไงนะครับ ให้ตรงกับความต้องการของทุกคนนะครับ หรือว่าให้เหมาะกับเรายังไง โดยที่วันนี้จะเป็นหัวข้อของสาวๆนะครับสองด้วยเทรนเนอร์2คนของเราตรงนี้นะครับ
อ่า
น้องมดและน้องกิ้งนะครับ น้องมดน้องกิ้งขอไป นะครับ จะมาบอกกันว่าน้องมดกับน้องกิ้งเนี่ยมี trick ในการเลือกวิดีโอที่ออกกำลังกาย ตามเวลาเราอยู่ที่บ้านหรือว่าเราแบบไม่สามารถมายิมได้เนาะในช่วงนี้นะครับ เรามี trick การเลือกวิดีโอยังไงให้เหมาะกับตัวเองเดี๋ยววันนี้ น้องกิ้งมีอะไรมาแชร์ครับวันนี้สำหรับ
วันนี้ก็คือ สำหรับกุ้งกิ้งนะคะ เวลาที่ออกกำลังกายก็จะมีเล็บในการออกกำลังกายก็คือจะมีช่อง YouTube หนึ่งนะคะ ชื่อว่าโคอี้ติงนะคะ ทุกคนสามารถดูได้นะคะ เดี๋ยวเราให้ทางกราฟิกนะคะ ใส่ ชื่อช่อง YouTube ให้เนาะด้านล่างนะคะ รูปจะขึ้นมาตรงนี้เลย ติ๊งนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะมีคลิปมาแนะนำนะคะ มันเป็นคลิป ฮิตนะคะ burn fat 10 นาทีนะคะ โอเคเดี๋ยวเรา
ขอถามนิดนึงว่าทำไมถึงน้องกิ้งถึงเลือกโคยติงครับผม
ก็พอนะคะว่าคนนี้เนี่ยคือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดังในช่วงประมาณ 2-3 เดือนนี้นะคะ ก็จะมีช่วงแบบ burn fat นะคะสำหรับ workout ในช่วงของหน้าท้องนะคะ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อในส่วนที่ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยอยากที่จะมีกันนะคะ ก็เลยเอามาให้ดูนะคะ
ครับ แล้วคลิปที่วันนี้เป็นคลิปแบบไหนครับ เป็นการออกกำลังกายรูปแบบของอะไรเอ่ย
เป็นการออกกำลังกายในรูปแบบของฮิตนะคะ burn fat นะคะ cardio เนาะโอเค
โอเคครับ ก็มาเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าครับ
ที่ดิงขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยคลิปเขาก็จะมีการออกกำลังกายที่ มีการออกกำลังกายที่หลากหลายมากนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีบางท่าที่มีในท่ากระโดดด้วยนะคะ แต่ว่าข้อดีของคลิปนี้ก็คือมันจะมีสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของข้อต่อกระดูกเนาะ หรือว่าคนที่มีน้ำหนักตัวที่เยอะมากๆเนี่ยก็จะไม่สามารถ กระโดดได้นะคะ เหมือนอย่างในคลิป แล้วเขาดีมากเลยก็คือเขาจะมี option เสริมให้นะคะ ก็จะมีการออกกำลังกายที่เป็นแบบ low impact ใส่ไว้ด้วยนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะแนะนำนะคะสำหรับ ใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถออกตามได้นะคะ
โอเคครับแล้วส่วนตัวกุ้งกิ้งเองนี้เคยออกตามเขาแล้วโอเคกับทุกท่าที่เขาออกเลยไหมครับ หรือว่าก็มีการใช้ option บ้าง
ก็ต้องมีการใช้ option บ้างค่ะ เพราะจริงๆนะคะก็คือจะมีปัญหาในเรื่องของหัวไหล่ อะไรพวกนี้ด้วย ถ้าบางท่าที่มันต้องใช้แขนเยอะเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปใช้ option ได้
อ๋อโอเคครับน้องกิ้งนอกจากการที่เขามี option ให้แล้วเนี่ยน้องกุ้งกิ้งมี trick อย่างอื่นไหมครับในการที่แบบว่าจะเลือก วิดีโอที่ออกกำลังกายเนาะให้เข้ากับ
อืม
condition ที่น้องกุ้งกิ้งมีอย่างเช่นอาการบาดเจ็บหรือว่าโรคประจำตัวหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่สามารถทำให้เราออกกำลังกายได้เต็มๆตามคลิปที่เขามีอะครับน้องกุ้งกิ้งมีคำแนะนำอะไรอยากบอกผู้ชมไหม
ใช่ถ้าพูดในเรื่องของ ab นะคะหน้าท้องคนส่วนมากก็จะนึกถึงท่าอะไรคะพี่หมู
Crunch
ใช่
Crunch นะคะ sit up ขึ้นมาแต่ถ้าบางคนใช่ถ้าบางคนเขาไม่สามารถที่จะ
โอ้ปวดคอมากเลยนะ
feel กล้ามเนื้อได้ถูกไหมบางคนมีปัญหาเรื่องของความดันเขาไม่สามารถที่จะออกกำลังกายในท่านอนได้ไง
อือฮึ อืม ใช่ใช่ใช่
จริงๆเราสามารถไป search ดูได้นะคะว่าวิธีการเล่นท้องในแบบ standing อ่ะมีท่าไหนบ้างอันนี้ก็จะช่วยได้
ก็กลายเป็นว่าเราต้องอาจจะต้องใส่ keyword เพิ่มเข้าไปเนาะเป็น standing ab workout นะครับคุณผู้ชมก็นี่คือน้องกุ้งยิงแนะนำมา
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคครับก็จบไปแล้วหนึ่งสาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูของอีกหนึ่งสาวดีกว่าน้องมด
ค่ะ
วันนี้ มีใครมาแนะนำไหมน้องมดก็ส่วนใหญ่ก็ชอบออกกำลังกายแบบ weight training เนาะจะ
ใช่ค่ะ
ชอบแบบมีไอดอลไหมครับหรือว่าติดตามใครอยู่ไหมในฐานะที่จริงๆเราก็เป็นเทรนเนอร์กันอยู่แล้วนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยเป็นเทรนเนอร์แล้วจำเป็นต้องมีไอดอลหรอจริงๆเราก็มีไอดอลสำหรับการออกกำลังกายกันทุกคนนะครับอย่างน้องกุ้งกิ้งก็มีโค้ชติงเนาะตอนนี้ใครเอ่ยน้องมด
อือฮึ อ่าใช่ ใช่ ของมดนะคะจะอยู่ใน IG นะคะจะชื่อ IG นี้นะคะ Ashley Jordan Jordan นะคะก็คือ
อ๋อ
คนนี้นะคะจะมีผู้ติดตามอยู่ทั้งหมด3ล้าน6แสนคนถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ
โอ้
แล้วก็คนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็น body weight workout นะคะก็คือจะแบบเป็นเน้นก้นเน้นหน้าท้องนะคะจะเป็น body weight ซะส่วนใหญ่เลย
ครับปั้นก้นปั้นหน้าท้องเนาะตามที่สาวๆชอ่บวันนี้ในหัวข้อของสาวๆเนาะก็จะเน้นไว้ในส่วนของสะโพกและหน้าท้องนะแกนกลางลำตัวนะครับอ่ะน้องมดมี
ใช ค่ะ <laughs>
คำแนะนำอะไรสำหรับคนที่แบบสามารถเข้าไปติดตามคนอะไรนะครับแอชลีย์นะครับมีโพสต์ไหนหรือคลิปไหนของคุณแอชลีย์ไหมครับที่น้องมดชอบเล่นเป็นพิเศษหรือว่ามีอะไรยังไงแนะนำคนที่ติดตามได้
อ่าใช่ Ashley Jordan นะคะอันนี้ อืม จริงๆอะค่ะก็คือ ทุกๆทุกๆคลิปนะคะของเขาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยไม่ว่าในถ้าสมมุติเราอยากจะเน้นในส่วนของหน้าท้องนะคะเขาจะมี upper ab นะคะ lower ab แล้วก็ด้านข้างนะคะ oblique นะคะก็คือก็จะมีทั้งหมดเลยว่าเราอยากจะเน้นในส่วนไหนนะคะเขาก็จะมีให้เลยว่าเราอยากจะเล่นส่วนไหนแล้วก็เน้นเฉพาะส่วนแล้วก็เป็นส่วนมากจะเป็น body weight ก็จะเหมาะสำหรับช่วงนี้ด้วยนะคะสำหรับ exercise from home เนาะก็คือแบบว่ามันก็ดีมากๆเลยใช่
โอเคครับก็ของน้องมดไปแล้วนะครับของคุณกิ้งไปแล้วทั้งสองคนมีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมหรือผู้ที่ตามเราอยู่บ้างไหมครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะช่วงนี้ออกกำลังกายอยู่บ้านแล้วบางครั้งเราอาจจะมี activity ที่จะต้องไปทำธุระข้างนอกนะคะที่บ้านก็อยากจะฝากทุกคนนะคะอย่าลืมใส่แมสนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะใช่เป็นห่วงมากๆเลยนะคะการ์ดอย่าตกกันค่ะ
โอเคครับสำหรับน้องมดมีอะไรฝากไหมเอ่ย
ก็อยากจะฝากในเรื่องของสุขภาพนะคะก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะหรือว่าก็ถ้ายังไม่มีช่องทางไหนในการออกกำลังกายนะคะก็มาดูที่ Stage ได้นะคะก็คือเราก็จะมีแบบคลิปออกกำลังกายหรือว่าคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะให้ทุกคนได้ติดตามนะคะอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะคะ
ขอบคุณทั้งสองคนนะครับ ก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปของเราอยู่นะครับ คลิปนี้หากคุณมีchannel ออกกำลังกายหรือแอปออกกำลังกายอันไหนที่คุณคิดว่าน่าสนใจสามารถ capture แล้ว คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แอปไหนน่าสนใจจริง ๆ หรือ น่าสนใจแบบน่าออกกำลังกายด้วยหรือว่าเป็นแอปที่ดีนะครับ เรามีของรางวัลจาก Stage ให้ด้วยนะครับ ส่งตรงถึงบ้านเลยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผม
เดี๋ยวเราไปส่งให้ที่บ้านคุณ <laughs> อะไร
ไม่ใช่เราส่งไปรษณีย์ไปสิ
อ๋อเราส่งไปรษณีย์
ช่วงนี้เราต้องเว้นระยะห่างนิดนึงแหมโอเคครับ
ใช่อ๋อโอเคค่ะ
ก็อย่าลืมร่วมสนุกกันได้นะครับ อาจจะเป็นแอปที่คุณใช้อยู่แล้ว หรือว่าเป็นแอปที่คิดว่าน่าสนใจ น่าใช้นะครับ สามารถ capture หรือก็บอกเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับแอปนั้นๆก็ได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ให้เรา แล้วก็เราจะสุ่มเลือกผู้โชคดีมาหนึ่งคนนะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทั้งสองสาวแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามนะครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ครับ
ดูดูดู